สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้เนาะค่ะ อาชิตาก็ได้รับภารกิจจากคุณย่าเนาะค่ะเนาะ คุณแม่สามีค่ะ เพิ่นก็อ่าให้อาชิตามาทาสีห้องอันนี้นะคะ เปลี่ยนจากห้องเก็บของอันที่แสนจะรกรกรกเลยค่ะ เปลี่ยนให้เป็นห้องนอนแบบ luxury เลยค่ะ แบบหรูหราเลยนะคะ <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะศรีสะใภ้เมืองกรีกเนี่ย <laughs> เอาเพื่อนเพื่อนผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดอันกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาชิตาในเด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าอาชิตาสิเฮ็ดแล้วอยู่บ่ค่ะมื้อนี้ <laughs> จักสิเริ่มหม้องใดก่อนค่ะ โอ้ยใช่แม่มันรก <laughs> รกกะด้อกะเดี้ยได้เดี๋ยวนี้ค่ะ เก็บผู้สั่งไว้อยู่ในห้องรกเต็มไปเบิด <laughs> มีแต่แนวบ่เป็นตา โอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้ <laughs> คนเบิดนี่ค่ะ เครื่องมือก็สิแล้วอยู่บ่บุนี่ค่ะ โอ้ย คนๆๆๆจักแม่นผู้สั่งกะด้อกะเดี้ยแท้ สะสมหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เฮ้ย ทั้งเฮ็ดไปทั้งจ่มไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ค่ะบ่แม่นหยังเด้อค่ะ มาพากย์เสียงใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเสียงมันก้องพิลึกพิลั่นค่ะ ฟังไปก็บ่รู้เรื่องค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เลยต้องมาพากย์ใหม่ค่ะ <laughs> ขนสมบัติออกไปแล้วก็ต้องมาปัดมากวาดค่ะ เพื่อนๆค่ะ กวาดให้เกลี้ยงๆค่ะ กวาดกวาดกวาดค่ะ กวาดกวาดกวาด ถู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  กวาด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 ค่ะ ตอนนี้สภาพห้องก็โล่งเกลี้ยงค่ะ สะอาดงามตาค่ะ ปัดกวาดเช็ดถูแล้วค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมที่จะทำงานต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้องขัดผนังก่อนค่ะ ขัดเอาเม็ดทรายออกให้มันเนียนๆค่ะ ก็ต้องมาเตรียมกระดาษทรายเองค่ะ ประดิษฐ์เองค่ะ เฮ็ดเองค่ะ อันนี้ค่ะ ลงมือขัดเลยค่ะ
The wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and Everybody poops. Death and taxes and everybody poops.
ขัดผนังแล้วบัดนี้ก็ขึ้นฝ้าเพดานค่ะพี่น้อง ขึ้นฝ้าเพดานก็ต้องมาประดิษฐ์อุปกรณ์ในการขัดค่ะบัดนี้ค่ะ <laughs> เห็นบ่นี่ค่ะประดิษฐ์เองเด้เนี่ยค่ะ เห็นบ่หัวหัวดีบ่คะเนี่ยประดะประดิษฐ์เองค่ะ ขัดสบายเลยค่ะ ขัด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 ค่ะ ขัดให้เกลี้ยงค่ะ ให้มันเนียนค่ะ ให้มันเนียนนุ่มคือตูดเด็กนี่ค่ะ ขัดไปค่ะ ขัดขัด
The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
ค่ะ ช่วงที่เป็นปลั๊ก ไฟสวิตช์ ไฟนี่ก็เอาสกอตเทปมาพันไว้ซะก่อนค่ะ
The truth of the matter is everybody poops.
แล้วเราก็มาผสมสีกันค่ะ มาค่ะ
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
คนคนคนค่ะ กวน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 ไปค่ะ ผสมสีค่ะ
Can the size of Canada can't spray away the truth?
เนี่ย ฝีมือ สีนะคะ ผสมสีค่ะ
'Cause even if they don't admit it, everybody poops.
แล้วเราก็มาเลยค่ะ ลุย ทาเลย ไป
Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops.
และแล้วการทาสีห้องให้คุณย่านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์สวยงามทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการติดบัวนะคะ อันนี้นะคะ บัวของที่นี่นะคะ เขาจะเป็น เป็นโฟมนะคะ ดู ดูนะคะ เขาใช้โฟมแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยใช้ซิลิโคนแปะ แปะขึ้นไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรนะคะ เมืองไทยเราเนี่ยกินขาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีไม้หลากหลายชนิดให้เลือกนะคะ สวยๆงามๆจะเอาแบบไหนก็ได้ แต่ที่นี่นะคะ ดูสิ <laughs> เป็นแค่โฟมอ่ะ ความจริงไม้อย่างอื่นเขาก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าราคามันจะสูงมาก เออ เขาก็ใช้แบบนี้กัน เออ เขาก็ใช้ได้นะ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ถ้าบ้านเรานะไม่ได้นะ มันจะต้องเป็นไม้สวยๆ <laughs> อาชิตาคนหนึ่งแหละที่ไม่ยอมจะต้องเอาเป็นไม้สวยๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องมาทำทาสีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนแรกเลยตอนแรกๆเลยนะคะ ก็ปฏิเสธไปแล้ว ปฏิเสธไปไกลๆแล้วนะคะ ว่าอุ๊ยไม่ทำ ทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วนะคะ อาชิตาก็เคยทาสีห้องให้ ทาสีห้องครัวใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ สองเท่าเลยนะคะ สองห้องสอง อันเนี้ย ก็ทำให้อย่างดีเลยนะคะ เขาก็เห็นว่าเราทำได้อย่างเงี้ย ทีนี้ก็แบบจะปฏิเสธแข็งขันก็ทำไม่ได้อะ แล้วเขาก็แบบเสนอเงินให้ด้วยนะคะ ตั้งสองร้อย <laughs> พอได้ยินคำว่าสองร้อยนะคะ หูผึ่งเลย <laughs> ก็เลยต้องยอมทำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผ้าถุงสวยๆของร้านฝ้ายๆนะ มันก็ลอยมา <laughs> ก็เลยต้องบอกว่า อืม ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในการทำนี่ก็จะแบบว่าหัวหมอเหรอ หัวแหลมเชียงเมี่ยง <laughs> นิดนึง ก็คือห้องเล็กๆขนาดนี้นะคะ เอ่อ ทาสีอ่ะ วันเดียวก็เสร็จแล้ว อชิตาก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ สามวันนะคะ แค่ทาสีอย่างเดียวเนี่ย สามวัน <laughs> ทำให้มันรู้ว่า เอ้ย มันทำยากนะเว้ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทีนี้ทำยังไม่เสร็จอีกนะคะ โปรเจกต์ห้องครัวก็มาอีกแล้ว ห้องครัวก็บอกว่าที่ที่ทาสีไว้เมื่อสองปีก่อน ก็จะทาใหม่นะคะ ก็ให้คิดตังค์ใหม่ห้องนั้นอีก เออ <laughs> แล้วนี่ด้วยนี่ประตูบานข้างหลังนี่นะคะ อันนี้ก็ทานะคะ แล้วก็คิดตังค์ใหม่ด้วยนะคะ <laughs> อาทิตาคงรวยแหละงานนี้ <laughs> จากปกติบอกไม่อยากอยู่บนเขาอยากจะลงกลับไปเอเธน ตอนนี้ก็เอออยู่ได้อยู่ได้ มีงานให้ทำมีตังค์ด้วย <laughs> งก <laughs> ตอนนี้นะคะก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะปรึ้งประกบไปตรงโน้นนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คือห่างหายไปหลายวันนะคะ เพราะว่า ซิลิโคนหมด หมดแค่ตรงนั้นเองนะคะ ไม่พอสำหรับตรงนั้นเองนะคะ ก็เลยหายไปหลายวันแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ พร้อมกับบันไดที่เขาเอามาให้ยืมนะคะ เขาก็เอาคืนไปแล้ว ก็เลยได้บันไดไม้เป็นบันไดลิงนะคะ แต่ก็ดี แต่ก็ดีนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีเหลือ เหลือแค่ตรงนั้นนิดเดียวเองนะคะ คือผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยกลัวจะได้เข้ากล้องนะคะ ก็เลยจะคอยถามตลอดเวลาว่า เสร็จหรือยัง กล้องเธอปิดหรือยัง <laughs> กลัวได้เข้ากล้อง เดี๋ยวจะตัดออกให้ไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> ตอนนี้นะคะ งานบัวของเรานะคะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เก็บสี เก็บรายละเอียดของสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วนะคะ <laughs> เอ้ย กว่าจะเสร็จนะคะ กว่าจะได้ตังค์เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ในที่สุดห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คื คืออชิตาทำเองคนเดียวนะคะอ้อมีคุณสามีช่วยนิดหน่อยนะคะ ช่วงที่ใส่บัวข้างบนนะคะ ก็คือคุณสามีก็จะช่วย ทาบีบซิลิโคนนะคะ แล้วก็ส่งให้ข้างบนนะคะ ก็มีแค่นั้นนะคะที่คุณสามีช่วยนะคะ <laughs> ก็เสร็จลงด้วยความภาคภูมิใจนะคะ เอ่องานต่อไปก็คงจะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็อชิตาก็จะต้องขอปิดจ็อบงานนี้ก่อน รับทรัพย์งานนี้ก่อนนะคะ <laughs> ก็ต้องเอ่อขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Gracias. Adios.